สวัสดีค่ะ ช่วงพี่ขวดเข้าครัววันนี้เราจะมาแชร์เคล็ดลับวิธีการต้มข้าวโพดนะคะ ให้เม็ดเต่งตึงสวยงาม เก็บไว้นานเม็ดก็ไม่เหี่ยวนะคะ เคยสังเกตไหมคะ เวลาที่เราซื้อข้าวโพดต้มที่ตลาดที่ร้านเนี่ย เขาต้มไว้นานเม็ดเขาก็จะยังเต่งตึง ถ้าเกิดเราต้มทานเองที่บ้านทีไรเม็ดเหี่ยวทุกทีเลยนะคะ วันนี้เราก็เลยมีเคล็ดลับวิธีมาฝากกันค่ะ วันนี้นะคะเราก็ไปตลาดมาได้ข้าวโพดมาเนี่ยสามฝักนี้สิบบาทเท่านั้นเองนะคะ ปกติแล้วถ้าเราไปตลาดซื้อข้าวโพดต้มแล้วฝักหนึ่งสิบห้าบาท เวลาที่เราเลือกซื้อถ้าเกิดว่าเขายังอยู่ในเปลือกอยู่นะคะ ก็ให้เราเลือกที่เปลือกเขาเป็นสีสดๆ แล้วก็ลูดดูแบบนี้นะคะ ไม่ให้เม็ดมันมีบุ๋มมีอะไร เวลาที่เราแกะออกมาอย่างเงี้ยมันก็จะได้ฝักที่ สวยงามแบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ก็ให้เราแกะออกให้หมดเลยนะคะ อันนี้ก็คือเราแกะเตรียมไว้แล้วล่ะ เพราะว่า เราต้มเองทานเองก็คือไม่จำเป็นที่จะต้องให้เขามีเปลือกหรืออะไรไว้ ก็ทำแบบนี้ได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราก็จะนำไปล้างทำความสะอาดกันนะคะ เสร็จแล้วก็ให้เราล้างทำความสะอาดข้าวโพดก่อนนะคะ ถ้าเกิดว่าเขามีตัวขนตัวอะไรเขาก็สามารถดึงออกได้เลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะเราก็ตั้งน้ำรอเลยค่ะ เคล็ดลับอย่างหนึ่งในการต้มข้าวโพดแล้วเขาจะเต่งตึงเนี่ยนะคะ ก็คือเราจะต้องต้มให้น้ำเดือดจัดก่อนค่ะ อันนี้เป็นเคล็ดลับแรกเลยนะคะ แล้วที่สำคัญก็คือน้ำเนี่ยจะต้องท่วมข้าวโพดด้วยค่ะ เดี๋ยวเราก็รอให้น้ำเดือดก่อนนะคะ พอดูว่าน้ำเดือดพล่านแบบนี้เลยนะคะ วันนี้เนี่ยเราใช้น้ำสองลิตร เราก็จะใช้น้ำตาลทรายนะคะ ให้เราเทน้ำตาลทรายใส่ลงไปสองช้อนโต๊ะ อันนี้เป็นสูตรที่ทำให้ข้าวโพดของเราเนี่ยมีความเต่งตึงนะคะ ก็คือใช้น้ำตาลทรายนั่นเองค่ะ เสร็จแล้วนะคะก็ให้เรานำข้าวโพดลงต้มได้เลยค่ะ ข้าวโพดเนี่ยจะต้องจมน้ำนะคะ อันนี้ก็เป็นอีกเคล็ดลับหนึ่งค่ะ เนี่ยนะคะ ถ้าเกิดว่าคนที่เขาต้มขายเขาก็อาจจะใส่ใบเตยลงไปด้วย แต่อันนี้เราต้มทานเองนะคะ แล้วให้เรานำฝานะคะ มาปิดไว้แล้วเราก็จับเวลาได้เลยค่ะ เราจะต้มแบบนี้ สิบ นาทีนะคะ ใกล้ครบเวลานะคะ ให้เราเตรียมน้ำก๊อกน้ำสะอาดธรรมดาเนี่ยนะคะ ใส่กะละมังไว้ค่ะ เดี๋ยวพอครบเวลาปุ๊บ เราจะนำเอาข้าวโพดมาแช่ในน้ำนี้ไว้นะคะ ครบเวลา สิบ นาทีนะคะ ตอนนี้ข้าวโพดก็สุกดีแล้วค่ะ แต่ตรงนี้ให้ดูด้วยนะคะ ถ้าใครข้าวโพดฝักใหญ่ก็อาจจะต้มสัก สิบสอง นาทีก็ได้ค่ะ นี่นะคะ เราก็จะได้ข้าวโพดแบบที่เม็ดเต่งตึงมากๆเลยนะคะ สูตรนี้เนี่ยแม่ค้าที่ตลาดเขาบอกเรามานะคะ เราซื้อทานเขาประจำจนเขาบอก เพราะว่าเราก็สงสัยเอ๊ะต้มเองทีไรเม็ดเหี่ยวทุกทีนะคะ อันนี้จะได้เม็ดเต่งตึงแล้วก็เต่งตึงแบบนี้นานด้วยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะนำไปแช่น้ำกันค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะมาทำน้ำเกลือกันนะคะ ก็ให้ใช้น้ำที่เราต้มข้าวโพดไว้เมื่อกี้นี้นะคะ เสร็จแล้วก็ให้เราใส่เกลือที่ทำกับข้าวเนี่ยค่ะ ใส่ลงไปประมาณ หนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ ตรงนี้ก็คือขึ้นอยู่กับชอบเค็มมากเค็มน้อยนะคะ หรือว่าใครจะทานแบบไม่ชุบน้ำเกลือก็สามารถทานได้เลยค่ะ อันนี้นี่เดี๋ยวพอเราจะทานข้าวโพดนะคะ เราก็นำข้าวโพดที่เราต้มไว้มาชุบในน้ำเกลือเสร็จแล้วก็ทานได้เลยค่ะ นี่นะคะ เวลาเราจะทานก็แค่เอาข้าวโพดจุ่มน้ำนะคะ อันนี้เป็นน้ำเกลือเสร็จแล้วก็ทานได้เลยค่ะ ตรงนี้ก็เป็นเคล็ดลับง่ายๆนะคะ ในการที่เราจะต้มข้าวโพดให้ เม็ดเต่งตึงสวยงาม แล้วก็อยู่นานก็คือไม่เหี่ยวด้วยนะคะ นี่ค่ะ ตอนนี้ก็พร้อมเสิร์ฟได้เลยนะคะ ข้าวโพดต้มของเราสูตรนี้รับรองว่าเม็ดเต่งตึงสวยงามนะคะ เคล็ดลับง่ายๆ แค่ต้มน้ำให้เดือดพล่านก่อนที่จะใส่ข้าวโพดลงไปนะคะ แล้วน้ำจะต้องท่วมข้าวโพดเสร็จแล้วใส่น้ำตาลลงไป แค่นี้เองค่ะ เราก็จะได้ข้าวโพดสวยๆ น่าทานแบบนี้ลองทำกันดูนะคะ
อย่าลืมกดติดตามช่องพี่ขวดพาเที่ยวเพื่อชมคลิปใหม่ๆกันได้นะครับ ขอบคุณครับ